นึกถึง Ford นึกถึงโปรดีๆนึกถึงอนุชิตจัดให้ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องของชิตจัดให้เหมือนเดิม วันนี้ชิดมีโปรดีๆโปรแรงๆเจอชิดโปรดีโปรแรงแน่นอน วันนี้ชิดมีโปรมาให้ครับกับเจ้าตัวนี้ครับผมตัวนี้ก็คือ Ford Ranger XLS สงวนราคาอยู่ที่ 799,000 บาท หรือรับชุดแต่งพี่ใหญ่ Raptor แบบนี้ไปเลย หรืออีกหนึ่งอย่างครับผม รับไปเลย ทองคำนะครับผม ตัวทองคำจะรับได้ทั้ง 3 ชุดนี้เลือกได้เลยครับผมก็คือถ้าเป็นตัวสุดท้าย คุณสามีได้รถ คุณภรรยาได้ทอง happy กันทั้งคู่แน่นอน โอเค ทีนี้คันนี้ครับผมตัวนี้แรงม้าจะอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับผมแรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 405 ต่อนิวตันเมตรครับผมตัวนี้จะบอกได้ว่าถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นก็จริง แต่ประโยชน์และสิ่งที่ได้รับครบครันแน่นอนมาพร้อมกับตัวแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับผม Ford Pass ใช้งานอะไรช่วยอะไรได้บ้าง 1. สามารถใช้สตาร์ทรถได้ ขอแค่คุณมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับผมไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัด หรือรถลูกค้าจอดไว้นานๆ ลูกค้าไปเที่ยวต่างประเทศ warm รถได้สตาร์ทรถได้ผ่านแอปพลิเคชันเลย และแถมยังดูได้ด้วยว่าตัวรถอยู่ที่ไหนอยู่พื้นที่ตรงไหนนะครับผมเช็คสัญญาณได้เลยนะครับผมส่วนตัวเรื่องของ Ford Pass เดี๋ยวคลิปของ Ford Pass เดี๋ยวชิดจัดให้ทำคลิปแยกให้ แต่วันนี้มาดูโปรดีๆแรงๆกันก่อนเลยโอเคคันนี้ครับผมอย่างที่บอกว่ามันมีออปชันให้เลือก 3 รายการ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นรับเป็นชุดแต่งของพี่ใหญ่ Raptor นะครับผมพี่ใหญ่ Raptor ชุดแต่งตัวนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวชิดจะพามาดูกันโอเค ทีนี้มาเริ่มต้นจากตัวแรกเลยครับ อย่างที่บอกว่าตัวของ Ford นะครับผมตัวนี้เป็นไฟหน้า LED C-Cam มาพร้อมกับตัว C-Cam ตัว Daylight ตัวนี้นะครับผมเปิดติดตลอดเวลาสตาร์ทรถนะครับ ทีนี้ตัวของตัวนี้คือไฟตัดหมอก ทีนี้ไฟตัดหมอกเนี่ยอย่างที่ชิดบอกไปหลายๆคลิป คือไฟตัดหมอกของ Ford เขาใส่ใจดูแลรายละเอียดดีมากนะครับผมคือบอกได้เลยว่า ไฟตัดหมอกของ Ford เรา มันจะเหมือนเปรียบเสมือนตาที่ 3 ให้กับลูกค้า ตาที่ 3 ยังไงที่จะบอกให้ฟังว่าตัวนี้ครับเวลาลูกค้าดึงพวงมาลัยเลี้ยวไปฝั่งไหนนะครับ ก็คือไฟจะส่องสว่างมาด้านนั้นเลย นี่คือข้อดีของไฟตัดหมอกนะครับทำให้เราเห็นทัศนวิสัยเพิ่มมุมมอง เพิ่มทัศนวิสัยการมุมมอง เวลากลางคืนที่เราเลี้ยวนะครับ คือไฟหน้ามันสว่างก็จริง มันจะส่องตรงไปด้านหน้าถูกไหมครับ แต่ไฟตัวนี้มันมองตามเราเหมือนตาที่ 3 เพียงแค่หักพวงมาลัยแค่นั้นเองนะครับผม โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของชุดแต่งของชุดแต่งพี่ใหญ่อย่าง Raptor กันนะครับผมคันนี้เริ่มแรกเลยจากครอบไฟ ถามว่าติดครอบไฟตัวนี้ติดมาเพื่อมันเพิ่มมิติมองมุมมองสำหรับอย่างชิดมองมาอย่างเงี้ยนี่แบบโอ้ว่ามันมีมิติการมุมมองจากตัวไฟที่ดีไซน์มันสวยงามโดดเด่นอยู่แล้ว เราเพิ่ม volume เข้าไปนะครับผมใส่เป็นครอบตัวนี้เท่สวยงาม แล้วก็อีกหนึ่งตัว คือตัวนี้ครับผมเป็นกันชนหน้า ของพี่ใหญ่เลย เปลี่ยนทั้งกันชนเลย สวยงามดูเลยดูเลยครับผมมีความสวยงามดุดันเป็นสไตล์ของพี่ใหญ่อยู่แล้วนะครับผมมาพร้อมหูลากจูงที่มากับตัวรถ 1 จุดด้านนี้ แข็งแรงทนทาน ลากได้จริง ไม่ต้องห่วงเรื่องความแข็งแรงทนทานของ Ford เรานะครับผมมาพร้อมกระจังหน้าตัวนี้ เป็นแต่งของตัว Raptor นะครับผมเป็นกระจังหน้า FORD นะครับผมพร้อม ครับผมไฟ LED 3 จุด ตัวนี้สามารถเลือกได้ 2 สีนะครับผมอย่างคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีส้มอำพันนะครับผมหรือจะเลือกเป็นสีขาวก็ได้ ตามสไตล์ตามมุมมองเป็นเอกลักษณ์ของทางลูกค้าไปเลยนะครับผมแล้วก็ตัวฝากระโปรงมาพร้อมกับอะคริลิกที่ ติดแบบนี้เป็น Ranger สวยงามโดดเด่นแน่นอนเพิ่มมุมมองนะครับผมมันรับกับฝากระโปรงรับกับตัวกระจังหน้า สวยงามดุดันสุดยอดเลย โอเค ทีนี้เดี๋ยวชิดจะพามาดูด้านข้างตามมาเลย ครับผมตัวนี้เห็นไหมครับว่าเป็นซุ้มล้อ ซุ้มล้อตัวนี้มันเพิ่มมิติมุมมอง ให้มันดูแบบดุดันบึกบึนมากขึ้นนะครับผมมาพร้อมกับยางดีเซนติ ยางดีเซนติตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับแม็กขอบ 20 แม็กขอบ 20 ลายเขากวาง ตัวนี้สามารถเลือกได้ 2 แบบ จะเป็นซี่เล็กหรือซี่ใหญ่เลือกได้นะครับผมส่วนตัวนี้ช่วงล่างยังเป็นปีกนกอิสระปีกนก 2 ชั้น อิสระปีกนก 2 ชั้น มันจะมีข้อดียังไง คือปีกนกมันทำงานอิสระทั้ง 2 ชั้นบนล่าง ด้วยรถเราเป็นรถยกสูงนะครับผมเหมาะกับการลุยช่วยในเรื่องของการยึดเกาะถนน การ balance ได้ค่อนข้างที่จะดีมาพร้อม coil spring และเหล็กกันโคลงนะครับผมโอเค ทีนี้ ตัวต่อมาเลยเดี๋ยวชิดจะพามาดูตัวกระจกมองข้าง เห็นได้ว่าตัวนี้ตัวกระจกมองข้างจะเป็นสีดำด้าน สีดำด้านมันเพิ่มความดุดัน คือการใช้งานมันเป็นอะไรที่แบบ สวยดุดันแล้วก็เห็นไหมครับมันดำด้านแล้วแบบ พอมันเจอแสงสวยงามมากมาพร้อมไฟเลี้ยวในกระจกมองข้าง สวยงามโดดเด่นนะครับผมอ้อแล้วผมจะบอกอีกตัวหนึ่งตัวเจ้าตัวไฟตัดหมอกที่บอกว่ามัน เลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับผมมันจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งคือเวลาเราจะเลี้ยวอะครับ ไฟเลี้ยวช่วยบ่งบอกให้คันข้างหน้าข้างหลังได้เห็นแล้วว่าเราจะเลี้ยวไฟตัดหมอกก็ยังจะช่วยเพิ่มการมองเห็นอย่างน้อยๆครับ ผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันเขารู้แน่นอนเราเลี้ยวนะครับผมช่วยได้เยอะเลยโอเคทีนี้เรามาดูในส่วน ของตัวมือจับครับมือจับตัวนี้เป็นสีดำด้าน ตัวนี้ติดมาพร้อมกับข้อเบ้ามือจับ ถามว่าข้อเบ้ามือจับเนี่ยมันช่วยอะไรได้เยอะไหมสำหรับผมเองนะครับสำหรับตัวชิดเองอ่ะมันช่วยได้เยอะมากเลยสำหรับคนลูกค้าหรือท่านไหนที่ซีเรียสเรื่องพวกสีที่เป็นริ้วรอยจะเจอกันเยอะครับถ้าสมมติว่าไม่ติดตัวเบ้ามือจับ แน่นอนว่าอย่างชิดเองอ่ะมีแหวนมีอะไรอย่างเงี้ยเวลาเปิดมันจะโดนแน่นอนแม้แต่เล็บอะไรอย่างเงี้ยพอใช้งานไปนานๆเข้ามันก็จะมีร่องรอยนะครับเพื่อไม่ให้มันเป็นร่องรอยให้เก็บความสวยงามของสีเดิมโรงงานเขาไว้ข้อเบ้าจับตัวนี้มาช่วยได้และแถมยังสวยงาม โดดเด่นเพิ่มมิติการมุมมองว่าว้าวเรนเจอร์สวยสวยงามเลยทีเดียวครับผมทีนี้ในส่วนของตัวบันได เจ้าตัวบันไดตัวนี้ ถ้าผู้ชมอาจจะมองว่ามันเป็นแค่พลาสติกใช่ไหมครับแต่อย่างที่บอกครับฟอร์ดของเราอ่ะ เน้นใช้งานใช้งานจริงตัวนี้แข็งแรงแข็งแรงจริงๆคือตัวนี้รองรับน้ำหนักนะครับโดยประมาณจะอยู่ที่250กิโลกรัม มัน สุดยอดแข็งแรงแน่นอนแข็งแรงทนทานนะครับผมทีนี้โอเค ต่อมาที่จะพามาดูในเรื่องของ ตัว roll bar roll bar ตัวนี้ก็มาพร้อมชุดเดียวกันเลยชุดแต่งทั้งหมดนี้เลยนะครับตัว roll bar ตัวนี้เป็นของ Hamer สวยงามดุดันเป็นเหล็กแข็งแกร่งใช้งานได้บรรทุกของได้วางของได้และแถมยังมีไฟเบรกอีกหนึ่งดวงด้านบนเดี๋ยวเอาไว้ชิดพาเดินดูด้านหลังนะครับผมทีนี้มาดูในเรื่องส่วนของฝาถังน้ำมันตัวนี้ครับผมแล้วก็ Ford เขาดีไซน์มาสวยงามมากไม่มีปุ่มหรือที่ดึงที่โยกสำหรับเปิดถังน้ำมันนะครับผมการเปิดปิดถังน้ำมันจะเปิดยังไง ปุ่มล็อกรถเลยครับผมแค่ปลดล็อกรถฝาถังน้ำมันจะเปิดได้แบบนี้เลย และแถมยังตัวถังน้ำมันของเราอะครับบรรจุได้ถึง80 ลิตร 80 ลิตรเลยนะครับผมเยอะมากถือว่าเยอะมากโอเคส่วนตัวนี้ด้านหลังนะครับ ตัวด้านหลังเป็นแหนบซ้อน5ชิ้นครับผมโอเค แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับผม บันไดข้างเวลาลูกค้าจะขึ้นกระบะจะขนของจะอะไรขึ้นได้อันนี้ก็แข็งแรงทนทานบอกแล้วว่าของ Ford แข็งแรงทนทานอยู่แล้วนะครับโอเคทีนี้โอเคอย่างที่บอกว่าชุดแต่งชุดนี้ทั้งชุดนะครับที่ได้กล่าวมา ครอบไฟท้ายและไฟท้ายตัวนี้ ชิดแถมให้อีก เป็นไฟท้าย Full LED สวยงาม ไม่มีหลอดไส้เป็น Full LED สวยงามสุดยอดเลยตัวนี้นะครับผมและก็ตัวนี้เห็นไหมครับว่าตัวเดิมๆมันจะเป็นแค่ตัว อักษรที่มันเว้าลงไปตัวนี้ติดอะคริลิกเข้ามาดูครับสวยงาม รูปไล้แบบโอ้โหผมเองยังหลงไหลเลยฮะชิดเองยังแบบ ชอบเลยหลงไหลมากและตัวบันไดแข็งแรงทนทานเหมือนกันมีไฟส่องสว่างด้านหลังนะครับผม ด้านหลังมีไฟส่องสว่าง 2 หลอดนี้ใช้งานได้จริงนะครับผมมาพร้อมโลโก้ Ford สวยๆ แบบนี้เลย แล้วก็มีกล้องมองหลังนะครับผมมีกล้องมองหลังให้ แล้วก็มาพร้อมไฟเบรกนะครับไฟเบรกดวงที่ 3 อย่างที่ชิดบอกว่าตัว Hamer ครับตัว roll bar ของ Hamer มันมีไฟเห็นไหมครับ มันมีไฟเบรกอีกดวงที่ 3 สวยงามมาก โดดเด่นเวลาลูกค้าเบรกช่วงตอนกลางคืน มันสวยงามโดดเด่นสะดุดตาสุดยอดเลย ตัวนี้ นะครับผมและอย่างที่บอกไว้นะครับ เรามี ให้ลูกค้าเลือก ได้ 3 choice ด้วยกันนะครับผมอย่างที่บอกว่า รับไปเลยราคาคันนี้ราคา 799,000 บาท หรือจะรับชุดแต่งของพี่ใหญ่แรปเตอร์แบบนี้ หรือมีหรืออีกนะครับผม หรือรับไปเลยทองคำนะครับผมแน่นอน คุณสามีท่านไหนนะครับผมถ้าอยากออกรถกับชิดมาเลยครับ ชิดบอกว่าจบทุกคันดันทุกเคส จบแน่นอน ชิดดูแลที่เดียวจบหมดแน่นอนครับ สามีได้รถ คุณภรรยาได้ทอง ถูกใจแม่บ้านได้ใจเราด้วย โอเค สุดท้ายนี้ชิดจะขอฝากไว้นะครับผม ถ้าใครสนใจ ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญไหนชิดมีโปรดีๆ ให้กับทุกคนแน่นอนนะครับผม ติดต่อชิดได้ที่เบอร์ 098-265-7873 ย้ำนะครับ เดี๋ยวชิดย้ำเบอร์โทรให้อีกรอบ 098-265-7873 เดี๋ยวชิดขึ้นเบอร์โทรให้ตรงนี้นะครับผม หรือลูกค้าท่านไหนอยู่แถวนี้หรืออยากเข้ามาหาชิด มาเจอชิดได้ที่ Ford RMA พระราม 5 นะครับผมมาทดลองขับมาสัมผัสรถจริง ๆ มาดูความดุดันอย่างชิด เดี๋ยวชิดบริการดุจญาติมิตร ลูกค้าคือครอบครัวนะครับผมชิดดูแลเต็มที่ ใครอยากทดลองขับ อยากจะดูสมรรถนะภายใน อยากลองนั่งดู ได้ เดี๋ยวชิดพาสัมผัส แล้วไว้เจอกันติดต่อชิดมานะครับผมอยากได้อะไรอยากให้รีวิวอะไร คอมเมนต์ในช่องได้เลยนะครับผมชิดจัดให้เดี๋ยวจะมาพร้อมโปรดีๆรอบหน้าเดี๋ยวชิดจัดเต็มให้แน่นอน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ